นะครับและข้อสำคัญคือถ้ามีการศูนย์เรียนรู้ทุกทั่วประเทศมันก็จะยิ่งสร้างความมั่นใจให้พี่น้องใกล้เคียงหรืออยู่ใน พื้นหรืออยู่ในท้องถิ่นตรงนั้นได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องของ ฟินอัพนะครับทุกท่าน นะครับเราในฐานะที่เป็น ผู้บรรยายคั่นเวลานะครับต้องขออภัยถ้าไม่มีภาพขึ้นจอที่จริงแล้วผมเตรียมเรื่องนี้ไว้มีภาพและอธิบาย มากมายทีเดียวแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันยังอยู่ไหมเพราะผมไม่ได้เอามาใช้นานแล้วนะครับจะคอยเป็นแขกแบ่งปันให้กับเสี่ยโยในวันพุธนะครับก็คือ ได้ได้ออกอากาศตรงนั้นนะครับ ทุกท่านครับเรื่องของฟินนับเนี่ยนะครับมีหลายคนเนี่ย มองว่าเป็นการพนันนะครับมองว่ามันเป็นเรื่องของการเทรด มองว่ามันเป็นเรื่องของ สิ่งที่มัน ไม่ยังไม่ได้ยอมรับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับถ้าเราจะคุยเรื่องฟินอัพเนี่ย ต้องปรับทัศนคติใหม่นะครับทุกท่านครับ ทำไมถึงปรับนะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับแล้วผมก็ รังเกียจในเรื่องของเทรดนะครับทุกครั้ง เมื่อผมเป็นเด็กอยู่เนี่ยเวลาผมเห็นพี่ตุ๋ยเทรด ตอนที่แกไปรับผมที่ใต้นะครับแก ขับรถไปเอง ในตอนนั้นแกเป็นอิมเมรอนนะครับแล้วแกก็ขับรถ ไปรับผมที่ทางใต้ แกกว่าจะถึงกระบี่เนี่ยนะครับแกตั้งไม้ไว้นะครับเป็นเทรดแบบฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ สามสี่ไม้นะครับพอถึงกระบี่ นะ ช่วงแรกโทรไปเนี่ยมีความตื่นเต้น นะเตรียมที่จะไปฉลองเรื่องของอาหารการกินกันแล้วนะครับบอกว่าท่านลีโตหาร้านอาหารไว้นะเดี๋ยวพอไปถึงแล้วจะพาไปเลี้ยงนะครับซึ่งผมก็กระจายข่าวไปหาอาจารย์วรวีด้วยเช่นกันนะครับ แต่ครั้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยก็ได้เจอพี่ตุ๋ยนะครับพร้อมกับหน้าซีดๆเซียวๆ เหมือนผิดหวังนะครับผมก็รู้ทันทีเลยว่า ถูกล้างพอร์ตนะครับ ก็ถูกล้างพอร์ตนะครับแล้วพี่ตุ๋ยก็บ่นพึมพำพึมพำ ให้ผมฟังว่า พี่ได้แล้วนะสามหมื่นสี่หมื่นแล้วล่ะนะแต่ว่ามาโดนกวาดเรียบแล้วหมดไปอีก สองหมื่นกว่าบาท อันทั้งอันใหม่ด้วยนะครับก็แสดงว่าหมดไปแล้วเกือบเจ็ดหมื่นบาท ถึง กระบี่ นะครับตอนนั้นผมอยู่ที่บ้านของคตี้นะครับก็เลยทำให้ผมนี่ไม่ค่อยจะชอบแล้วก็ไม่ค่อยจะ สนใจในเรื่องของการเทรดนะครับหลายครั้งที่ว่าเพื่อนพี่ตุ๋ยนะครับก็ชวนไปเรื่องของการเป็นโค้ชในเรื่องของเทรดฟิวเจอร์ นะครับก็เห็นลักษณะการเทรดเนี่ยเขาก็จะมีการสอนกัน ในโรงแรมเขาเช่าโรงแรมเลยครับเข้าไปเช่าโรงแรมแล้วก็พาทีมงานเนี่ยที่เป็นสมาชิกเนี่ยสี่ห้าคนอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเปิดห้องแล้วก็คุยกันอยู่ในห้องนั่นแหละครับคอมโน้ตบุ๊กคนละเครื่องทั้งนอนทั้งมีลูกกระจองงอแงอยู่ในนั้นแหละครับ มีท่านหนึ่งไม่อยากเอ่ยชื่อท่านก็เป็นทั้ง บี ไอ ซี ซี แล้วก็เป็นทั้งULTRON เรานี่แหละครับเป็นโค้ช coaching เป็น coaching ก็สอนในเรื่องของการเทรดก็ผมก็ไปไปฟังไปดูนะครับเพื่อที่จะพยายามส่งเรื่องของULTRONเข้าไปให้คนที่มามาร่วมเทรดนะครับก็มีหลายคนถือครองด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งที่เล่าให้ฟังอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนคิดนะไปเองนะครับว่าเรื่องของการเทรดเป็นการพนัน ทุกท่านครับถ้าเราเข้าใจให้ได้นะครับว่าโลกเปลี่ยนนะครับ วิธีสร้างเงินนะครับสร้างรายได้มันก็เปลี่ยนไปด้วย รูปแบบและวิธีการนะครับมันก็เปลี่ยนในการหาเงินไปด้วยครับ นั่นคือถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับว่า โลกเปลี่ยนเนี่ยรูปแบบเงินตรามันเปลี่ยน แล้ววิธีการสร้างรายได้มันก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกันเราจะเห็นนะครับว่า วิธีการเดิมๆเนี่ยผอ.ประกอบพูดถึงเรื่องสวนทุเรียนนะครับนั่นคือวิธีการสร้าง สินทรัพย์สร้างเงินสร้างรายได้นั่นแหละนะครับนั่นคือวิธีเดิมๆที่มันแตกต่างอย่างชัดเจนนี่เราจะไม่พูดถึงเรื่องของสตาร์ทอัพยังไม่พูดถึงเรื่องการเข้าตลาดหลักทรัพย์แต่เราพูดถึงเรื่องชาวบ้านที่พอเข้าใจนะครับว่าวิธีการสร้างงานเนี่ยนอกจากไปเป็น คนรับจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนเนี่ยก็ถือว่าไปหาเงินนะครับสร้างงานหาเงินนั่นแหละครับให้มันตรงตัวนะครับนั่นคือยุคที่คนไทยชินกับมันและคนโลกนี้ชินกับมันแต่พอกลับมาดูเรื่องของโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ในเมื่อโลกเปลี่ยนสินทรัพย์เปลี่ยนรูปร่างเงินตราเปลี่ยนเป็นดิจิตอล วิธีการสร้างรายได้มันเปลี่ยนไปด้วยครับ มันเปลี่ยนไปด้วยแล้วใครจะไปรู้ล่ะครับว่าวันนี้สามารถใช้เงิน สามพันแปดร้อย ไม่เกินนี้เนี่ย สามารถปั้นพอร์ตหรือสร้างมูลค่าได้เป็นล้านได้ นี่แหละครับที่มันเปลี่ยนมาจากเดิมครับ ผมผมเคยพูดนะครับและผมก็ชอบที่จะพูดว่าธุรกิจยุคใหม่เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่สำเร็จรูป ทำไมผมยกเรื่องว่ามันเป็นธุรกิจสำเร็จรูปครับก็เพราะมันเหมือนกับการ กินอาหารสำเร็จรูปนะครับ เรารู้อยู่แล้วครับการสร้างเงินสร้างรายได้ในสมัยเดิมๆเนี่ยอย่างวิธีการปลูกทุเรียนใช้เวลาเจ็ดปีนะครับแล้วก็ใช้เงินหลายแสนบาทก็ตามเนี่ย ได้ไม่ได้ต้องอาศัยฟ้าดินนะครับธรรมชาติเรื่องฟ้าฝนเรื่องการมีความรู้ ในการใส่ปุ๋ยดูแลรักษาเติมน้ำนะครับ หรือเราจะไปขาย ผลไม้ดองนะครับอย่างน้อยใช้เงินหลายหมื่นนะผมว่านะถ้าจะให้ให้มันมีรายได้ทุกวันนะ ผมเคยคำนวณวิธีการขายผลไม้ดองซื้อรถเข็นนะครับรถเข็นที่มันมีตู้กระจกนะครับเพื่อจะใส่น้ำแข็งก้อนน้ำแข็งกั๊กเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เอาผลไม้เนี่ยเสียบเสียบเข้าไปเนี่ยลงทุนแล้วอย่างอย่างเร็วอย่างอย่างประหยัดนี่ยังไงก็ต้องไม่ไม่หมด ไม่เกินสองหมื่นหรือไม่ขาดหมื่นนะครับถ้าไปซื้อรถเข็นเก่าๆเจ็ดแปดพันนะครับหรือรถใหม่ก็ตามเอาแปดพันบาทแล้วก็ ไปซื้อผลไม้นะครับ วันต่อวันเนี่ยพันสองพันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแตงโมหรือ เหลือมั่งไม่เหลือมั่งเนี่ยทุนเฉลี่ยเนี่ยโดยประมาณเนี่ยสักสองพัน แต่ การที่เราจะขายผลไม้เนี่ยเราต้องปอกเปลือกนะต้องไปซื้อผลไม้แล้วก็ตื่นเช้าผมเห็นคนข้างบ้านเขานั่งปอกเปลือกกับมะม่วงปอกเปลือกแตงโมพยายามนะครับวางกับพื้นนี่แหละผมเห็นนะไม่น่ากินเลยครับแต่โอเคละเขาคงคิดว่ามันสะอาดนะใส่บรรจงใส่ ตู้แช่นะครับซื้อน้ำแข็งลงลงน้ำแข็งก้านอีก วางเรียง ข้อสำคัญเลยเนี่ยต้องเข็นออกไปขาย หรือมีจุดขายก็ตามครับทุกท่านครับเพราะขายเนี่ยมันก็ มีรายได้ครับมีกำไรครับอาจจะเป็นพันด้วยบางบางวันนะครับทุกท่านถ้ามันได้ทุกทุกวันนะครับโดยที่เราไม่เจ็บป่วย โดยที่ฝนฟ้าไม่ตกโดยที่ยังมีผลไม้ในฤดูกาลให้เราได้ซื้อ มันก็โอเค นะครับแต่มันความจริงก็คือเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับบางทีเราต้องเจ็บป่วย มันเหนื่อยบางทีก็เหนื่อยนะครับบางทีมีธุระ บางทีต้องไปส่งตัวโรงเรียนลูกนะไปมอบตัวลูกหรือ คนในครอบครัวไม่สบายพาไปโรงพยาบาลมันมีวันหยุดเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นธุรกิจเดิมๆที่เราเห็นนะครับ แต่ เมื่อโลกเปลี่ยนสินทรัพย์เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจวิธีการหาเงินมันเปลี่ยนไปครับทุกท่าน มันเปลี่ยนไปมันสำเร็จรูปเมื่อกี้ผมบอกว่ามันสำเร็จรูปมันก็เป็นเหมือนอาหารสำเร็จรูปมาม่านะครับ ซองเมื่อก่อนสามบาทนะเดี๋ยวนี้ห้าบาทมั้งห้าบาทเจ็ดบาทเมื่อก่อนสามบาทเนี่ยฉีกซองนะครับใส่ถ้วยเติมน้ำร้อนเอาฝาครอบแล้ว สามนาทีกินได้ครับนั่นคือเรียกอาหารสำเร็จรูป แล้ววันนี้นะครับวันนี้ถ้าผมจะบอกว่า ธุรกิจULTRONเนี่ยเป็นธุรกิจสำเร็จรูปมันก็ไม่ผิดครับทุกท่านครับ สำเร็จรูปแบบไหนถ้าคุณจะสร้างงานสร้างเงินเนี่ย เงินเท่ากันจะไปทำอะไรครับเงิน สามพันแปดร้อย จะไปขายกล้วยปิ้งจะไปขายลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดอะไรในงบสามแปด สามพันแปดเนี่ย ผมถามว่าเรานึกภาพสิครับว่าจะไปทำอะไรให้มันได้เงินหมื่นไม่ต้องเงินแสนไม่ต้องเงินล้านนะเอาแค่เงินหมื่นเนี่ย ผมถามหน่อยมันจะเหลือไหมครับ สามพันแปดร้อย ไม่ ผมผมคิดว่ามันจากประสบการณ์ชีวิตเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครประสบผลสำเร็จจากเงิน สามพันแปดร้อย แล้วสามารถประคองตัว อยู่ได้ เกินสามเดือน นะครับ งบ สามพันแปดร้อย เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเงินหลักพันจะไปแลกหลักล้านได้มีวิธีเดียวนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ให้มันถูกรางวัลที่หนึ่งให้ได้ก็แล้วกัน แต่แต่โอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน หนึ่งในล้านครับ เราจะถูกหรือไม่ถูกนะอีกเรื่องหนึ่ง นะชาตินี้ไม่ถูกก็ต้องรอชาติหน้าทุกท่านครับผมถึงบอกว่าเมื่อโลกเปลี่ยนสินทรัพย์มันเปลี่ยนแล้ววิธีการหาเงินมันก็เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการครับมันเป็นธุรกิจสำเร็จรูปครับULTRON มันรวดเร็วครับมันถูกครับ ถ้าเราจะเข้าใจนะครับว่าเรื่องของธุรกิจเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ที่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ passive income อย่างอย่างมโหฬารหรืออย่างสูงสุดของธุรกิจก็คือการนำธุรกิจเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเป็นมหาชนนั่นแหละครับนั่นคือจุดสูงสุดในการทำธุรกิจของประเทศหรือของโลกก็ว่าได้ หลายคนร่ำรวยจากการนำสินทรัพย์นำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบาไม่ว่าจะเป็น เถ้าแก่น้อยไม่ว่าจะเป็นแอคคาราบา ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยปัญญานิรันดร์กุลครับทุกท่านเนี่ยเขามีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพราะเขามีหุ้นอยู่ในตลาดทรัพย์แล้วเดินทางเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นั่นคือจุดสูงสุดของการทำธุรกิจในแบบสตาร์ทอัพที่ยอดเยี่ยมกว่า เอส เอ็ม อี ในสมัยโบราณทุกท่านแล้วถ้าผมบอกว่า สมัยนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกสตาร์ทอัพ เอ่อเขาเรียกสตาร์ทอัพธุรกิจสตาร์ทอัพ ของเราเนี่ยมันซุปเปอร์สตาร์ทอัพครับ ซุปเปอร์สตาร์ทอัพตรงไหนก็ระยะเวลากับเงินทุนเนี่ยมันน้อยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดถึงนะครับการทำมาหากินการหาเงินเนี่ย ULTRON ของเราเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เป็น super startup ตรงที่ใช้ทุนน้อยระยะเวลาก็น้อย ถ้าเป็นน้าแอดคาราบาวใช้เวลา สิบสาม ปีเข้าตลาดทรัพย์ ใช้ทุนสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทขนาดถือหุ้นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทนะ ถ้าถือหุ้นสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นไงครับถ้าถือหุ้นสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำไม จะใช้เงินเท่าไหร่ครับขนาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังใช้เงิน เจ็ดสิบ ล้านแล้วทุกท่านครับ สามพันแปดร้อย คุณสามารถใช้เงิน สามพันแปดร้อย แล้วลุล่วงภารกิจมีผลกำไร พอร์ตของคุณจะโตเป็นล้านนะครับ ผมเคยคิดหลายครั้งนะครับว่าถ้ามันสามร้อยห้าสิบบาทก็ล้าน ขึ้นน่ะ ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าโดยเฉพาะตอนนี้น่ะร้อยเหรียญ ยู เอส ดี ที สองพัน กว่า ยู แอล เอ็กซ์ เนี่ยมันจะทำให้คุณได้เผลอๆเนี่ยอยู่ที่สองล้านขึ้นถ้ามันแค่สามร้อยห้าสิบ แต่ถ้ามันขยับไป สามหมื่นห้าพัน ตามโจทย์ขันกันที่เมืองที่เวียดนามนะครับที่การ opening ที่เวียดนามที่มีหลาย กูรูหรือหลายนักเครือข่ายที่เข้ามาทำใน ULTRON เป็นคนต่างชาติเนี่ยคุยกันให้แซดเลยปกปิดกันให้ตึ๊บกันไปหมดเลยปลดเป็นความลับสุดยอดเลยกระจายมาถ้ามันสามหมื่นห้ามันร้อยกว่าล้าน เงินสามพันแปดกลายเป็นร้อยกว่าล้านนี่มันบ้าไปแล้วนะครับทุกท่านครับต้องขออภัยครับผมเวลากลางคืนชอบใช้เสียงดังนะครับแล้วก็กระชากเสียงทุกท่านต้องขอโทษด้วยนะครับมันเป็นนิสัยนะครับสไตล์นั่นแหละผมถึงชอบใช้คำว่าสไตล์ถ้าเท่าที่โตนะครับทีนี้กลับมาที่ฟินอัพของเรา เมื่อเรารู้ว่าโลกเปลี่ยนนะครับวิธีการหาเงินมันเปลี่ยนไป แล้วคุณเลือกมันได้ครับว่าคุณจะนั่งอยู่กับบ้านกับครอบครัวเนี่ย แล้วร่ำเรียนเรื่องวิชาการหาเงินในเครื่องเนี่ยในในฟินอัพเนี่ย แล้วก็ไม่ต้อง ใช้วิชาความรู้อะไรมากๆเลยนะครับนี่พูดถึงถ้าไม่มีฟินอัพนะครับ โลกมันจะเปลี่ยนไปแล้วครับทุกคนจะนั่งซื้อขาย การซื้อขายมันเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องของธุรกิจครับ เป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องการทำเงินครับเสียดายที่ผมไม่ได้เตรียมภาพไว้นะครับหาก็หาไม่ทันละผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันต้องคุยกันยาวๆต้องสร้างความเข้าใจสร้างปรับทัศนคติกันใหม่แล้วคุณจะมองเห็นฟินอัพเป็นพระเอกในหัวใจเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยมัน